สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องชาวต่างประเทศวันนี้ขอนำท่านมารู้จักอุทยานราชพักมหาอุทยานแห่งความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศร,รามาธิบดีจากกรีนฤบดินสยามมินทราธิราช บร,รมนาถบพิษทรงพระกรุณาโปดรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามอุทยานประวัติศาสตร์นามว่าอุทยานราชพักซึ่งมีความหมายว่าอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กองทัพบกในการดำเนินการจัดสร้างให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างอุทยานราชพัก กองทบบกได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นประธานที่ปรึกษาในคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชพักซึ่งสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ได้นำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอ,องพระบาททรงรับเป็นประธานที่ปรึกษาในคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชพัก นับเป็นพระมหาการุณาที่คุณที่ยังความพื้นปิติมาสู่พี่น้องปวงชนชาวไทยขอนอบน้อมกราบแด่พระอรหันต์ผู้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลกคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอกราบอัญเชิญท่านเท้า,ทาหมหาพรหมมาเที่ร,ราชเทพพย,ยดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแสนโกรสาคนจักรวาลขอกราบบังคมทูลอันเชิญสมเด็จพระบรมมหากษัตริยยาธิราชเจ้าในบรมอดีตพ่อคุณรามคำแหงมหาราชราชวงศ์พระร่วงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชราชวงศ์สุขโขทยัยสมเด็จพระนารายมหาราชราชวงศ์ปราสาททองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ราชวงศ์กรุงธนบุรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชราชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวราชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยะมหาราชราชวงศ์จักรีท้าทรงสถิหน้าสวงสวรรค์ชั้นฟ้าบรมพิมานขอกราบบังคมทูลอันเชิญ ท่านท้ามหาพรหม,มาทิรราชเทพยาดาทั้งหลายพระสยามเทวาทิราชเทพยาดาผู้รักษามหานุพดลสวตฉัดเทพยาดาผู้ถวายอารกขาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตขอจงสถิตในมงคลสถานขออัญเชิญทิพยานตรทิพยโสตน้ำมนทนสถานอุทยานราชพัก มหาอุทยานแห่งความจงรักภักดีเพื่อได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าของชาติเป็นสมบัติของพวงชนชาวไทยตลอดนิรันดรณอุทยานราชพักแห่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระสงนิกรชาวไทยเพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมกราบถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตตาลาทิเบตรามาทิบดีจัก,กรีนฤอบดินสยามมินทราทิราชบรม,มานาถบพิษสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระมหากษัตริย์ยาธิราชเจ้าบรมอดีตเพื่อเทิดทูนและประกาศพระเกียรติคุณพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาตินำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นของชาติตราบจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวในอาณาเขตประเทศไทยพระธรรมนครในการสมัยพี่น้องคนไทยพึงรวมรักสามาคัคคีตั้งอยู่ในความไม่ประมาท สมควรประกาศความสำคัญของพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าในบรมอดีตด้วยความพร้อมใจกันจัดสร้างอุทยานราชพักประดิษฐานคู่บ้านคู่เมืองเป็นมหามงคลของประเทศชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์พี่น้องกวงชนชาวไทยที่เลื่อมใสศรัทธ,ธาในพระพุทธศาสนาแห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระมหากษัตริย์พุทธมารกกะอัคราสาสนูปธรรมพกขอกราบบังคมอันเชิญทูลสมเด็จพระบรมมหากษัตริยาร์เจ้าในบรมอดีตขอทรงมาสถิตณอุทยานราชพักมหาอุทยานแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยนาทิพย์ณาพากาศพิมานมาศพิมารมี ในแสนกลสากลจัก,กรวาลพระราชฐานทิพยานีทิพยโสตภัยสารขอนำมาซึ่งสันติสุขกเกษมสวัสดีเพื่อเป็นธรรมนครในพระธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยรุ่งเรืองนะโมตัสสะพระควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะพระขัวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอรหังสัมมาสัมพุทโธภคควาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทนิสวาขาโตพระขวตาธรรมโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปโนพระขัวโตสาวะกะสังคโคสังขังนามามิอิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารทิสะสาเทวะมนุษย์สานังพุทโธพระควาติสวาขาโตพระควตาธรรมโมสันทิธิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณัยิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ สุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคญาญะปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคญาติทางจัตตาริปุร well. ิสยุคานิอัตถปุริสะปุคาลาเอสะพระคาวโตสาวกสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนโยอัญชรีกะระนิโยอนุตตรรังปุญญะเขตังโลกะสาติองค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดานตัดมูลกิเลตมานบอมิหม่นมิหมองม,มัวหนึ่งในพระไทยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวราคีบ่อพันพัวสุวะคนทะกรมจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาครโปรดหมู่ประชากรมะละโอทะกันดาลชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนรุพานอันพ้นโศกวิโยคภัยพร้อมเบญจะพิจักสุจรัตวิมลนใสเห็นเหตุที่ใกล้ไกลก็เจนจบประจักษ์จริงกำจัดน้ำใจหยาก สันดานบาปแห่งชายหญิงสัตว์โลกได้พึ่งพิงมะลาบาปบำเพ็ญบุญข้าขอประนตน้อมสิระกล้าวบังคมคุณสัมพุทธการุณยะภาพนั้นนิรันดรพระราชประวัติพ่อคุณรามคำแหงมหาราชราชวงศ์พระร่วงกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุขโขทยัยพระประมาพิไทย พ่อขุนรามราชพระอิสริยยศกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยราชวงศ์พระร่วงครองราชพุทธศักราช1,822ถึงพุทธศักราช1,841ราชการ19ปีราชการก่อนพ่อขุนบานเมืองราชการถัดไปพระยาเลอไทยพระราชสมภพระหว่างพุทธศักราช 1,780ถึง1,790สวรรคตพุทธศักราช1,841พระราชบิดาพ่อคุณสีอินทราทิตพระราชมารดานางเสืองพ่อคุณรามคำแหงมหาราชกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทยัยราชวงศ์พระร่วงเป็นราชโอรสพ่อคุณสีอินทราทิตและพระนางเสืองทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะขุนสามชน เจ้าเมืองชอดเมื่อพระชนมายุ19พรรษาสเสด็จเถลิงถวันราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่3แห่งกรุงสุขโขทยัยทรงประดิษฐ์อักษรไทยเรียกว่าลายสือไทยโปรดก้าให้สลักศิลาจารึกเมื่อพุทธศักราช1834เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ของชาติสืบมาในราชสมัยของพระองค์ กรุงสุขโขทัยมีสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศจีนทรงพระราชะกำหนดกฎหมายและทรงบำรุงการาศาสนาให้รุ่งเรืองบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขทรงยึดมั่นในความกตัญญูดังคำจารึกว่ากูบำเรอแก่พ่อกูกูบำเรอแก่แม่กูกูได้ตัวเนื้อตัวปลากูเอามาแก่พ่อกู กูได้หมากส้มหมากหวานอันใดกินอร่อยกินดีกูเอามาแก่พ่อกูกูไปตีหนังวังช้างได้กูเอามาแก่พ่อกูกูไปท่าบ้านท่าเมืองได้ช้างได้งวงได้ปัวได้นางได้เงินได้ทองกูเอามาเวนแก่พ่อกูพ่อกูตายยังพ่อกูกูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดงังความบำเรอแก่พ่อกูพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลมศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งหนึ่งในบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตรท์ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกความทรงจำโลกเทอดพระเกียตรติสดุดีคุณงามความดีถวายแด่พระมหากษัตริย์ลำดับที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วงในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินเหลืองทองของเราไพร่ฟ้าต่างมีสุขใจกูพ่อขุนรามครองเมืองสุโขทยัยแม่กูนางเสืองนั้นไสพ่อกูขุนศีอินทราทิต 19, ส9บเก้าษากูช่วยพ่อกูชนช้างชนะศัตรูขุนสามชนเจ้าเมืองชดต,ตีเมืองใหญ่น้อยรวบรวมแผ่นดินไทย ปกครองประชาชาวไทยดุดพ่อปกครองลูกกูประดิษฐ์อักษรไทยจารึกให้ลูกหลานได้รำลึกได้อ่านเขียนท่องเป็นตำราพระพุทธสิหิงสังฆโลกถ้วยชามนานาเปิดเสรีการค้าต่างชาติพากันยกย่องแดนไทยรุ่งเรืองบ้านเมืองเฟื่องฟูจดจำไว้นามของกูเลื่องลือให้คนกล่าวขาน กูพ่อขุนรามนิให้ใค yes, รลูกรานตราบจนชั่วลูกหลานวิญญาณกูคุ้มครองนะโมตัสสะพระคัวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคัวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคัวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพระยะเก รามคำแหงมหาราชจะบูรพาเยจะเรวโสสุขขังนัก <página> ัสโปพระยะเกรามคำแหงมหาราชจะบูรพาเยจะเรวโสสุขขังนักัสโปพระยะเกรามคำแหงมหาราชจะบูรพาเยจะเรวโสสุขขัง นักกัสโปสีสิทธิชัยเดชรามรามเมศพ่อขุนคู่บุญสุโคไทยเกรียงไกรทั่วแผ่นฟ้าทั่วล่าย่านพระยศประนตน้อมพระบาทสหานาฏพระภูธรเหล่าอามรอ,อวยชัยไพศารศักดิ์สุดล่าเหล่าไพรฟ้าข่าไทยสงบใจสุขจิต ทะประดิษฐ์ลายสือไทยเอกลักษณ์ชัยชาติราษนรีค้าขายรายเรียงไร่นาสวนอวนหมู่พนาดงคงซึ่งกสิกรรมเป็นกอบกรรมข้าวปลาพระลาหารบริบูรณ์เพิ่มพูนศิลธร,รรมราชาศาสนาพิพัฒน์รัฐประสาทโดยธรรมนำหลักธรรมราชา ดังบิดาปกครองบุตรเจริญรุดทั่วหน้าสุขยิ่งดุดเมืองฟ้าแหล่งล่าสะดุดี